นับตั้งแต่ย้ายจากเอเวอร์ตันมารวมทีมเชลซีเมื่อกลางฤดูกาล 2017 ถึง 2018 มิดฟิลด์อย่างรอส บาร์คลีย์ก็แทบยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันกับสิงห์บลูเลยครับ ความจริงปี 2 ปีหลัง ต้องบอกว่าเจ้าตัวหลุดเป็นสำรองและเริ่มกลายเป็นส่วนเกินของทีมด้วยซ้ำ อย่างฤดูกาลก่อนโดยความที่อยู่ไปก็เบียดตัวจริงลำบาก บาร์คลีย์จึงถูกปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมไปใช้งาน1ซีซั่น หลังทำผลงานได้ไม่เลวและช่วงเวลากับสิงห์พยองหมดลง วิลล่าก็ดูจะสนใจดึงตัวนักเตะไปร่วมทัพถาวร หากแต่ทีมของดีนสมิธสู้ราคาค่าตัวไม่ไหว บวกกับนักขณะนั้นไม่มีข้อเสนออื่นยื่นเข้ามา บาร์คลีย์ก็เลยต้องกลับมาตั้งหลักที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง ปัญหาคือการคัมแบ็กหนนี้ทุกอย่างเข้าสู่อีรอบเดิมครับ อันที่จริงอาจหนักกว่าเดิมเพราะนอกจากคู่แข่งแดนกลางที่แน่นเอียด ทั้งการเข้ามาของซาอูนิเกรส รูเบนลอฟสตัชชีกที่กลับมาจากฟูลแลมบวกกับนักเตะตัวหลักที่ยึดตำแหน่งอยู่แล้วไทม์ไลน์ที่บาร์คลีย์ไม่อยู่ เชลซียังมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม จากแฟรงค์แลมพาร์ดมาเป็นโทมัสทูเคิลด้วย โอเค มีการตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็นเรื่องดีสำหรับนักเตะก็ได้ อย่างน้อยบาร์คลีย์อาจได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองจากกุนซือคนใหม่อีกครั้ง หากแต่เมื่อถึงเวลาจริงทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเลยครับ หลังพรีเมียร์ลีกเปิดฉากกันมา 6 นัด รอสบาร์คลีย์กลับมีชื่อเป็นตัวสำรองแค่เกมเดียว ส่วนอีก 5 แมตช์ที่เหลือเขาไม่มีชื่อติดทีมด้วยซ้ำ โอกาสเพียงหนึ่งครั้งที่หมอนี่ได้ลงสนาม เกิดขึ้นในเกมลีกคัพกับแอสตันวิลล่า วันนั้นบาร์คลีย์ถูกส่งลงไปแทนซาอูนาที 76 นึกภาพโปรแกรมบอลถ้วยที่เชลซีส่งผู้เล่นสำรองผสมดาวรุ่งเกือบยกชุด บาร์คลีย์ยังมีสถานะเป็นสำรองของสำรองอีกทีอ่ะ ถึงตรงนี้เขากลายเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายในแผงมิดฟิลด์และรอสบาร์คลีย์ก็แทบจะหมดอนาคตกับทีมเข้าไปทุกทีแล้ว ทว่าท่ามกลางสถานะสุดมืดมนและความหวังอันริบหรี่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนว่าเชลซีจะมีความเคลื่อนไหวบางอย่างเกิดขึ้นบนซุ้มม้านั่ง ใช่ครับโปรแกรม 2 นัดล่าสุด ทั้งเกม UCL กับยูเวนตุสและพรีเมียร์ลีกวีคที่ 7 กับเซาท์แฮมป์ตันไม่รู้อะไรดลใจให้ทูเคิลเลือกใส่ชื่อบาร์คลีย์กลับเข้ามาติดทีมในบทบาทตัวสำรองอีกครั้ง โอเค ถึงจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่กับนักเตะส่วนเกิน แน่นอนไม่มีใครตั้งเป้าหรือคาดหวังอะไรในตัวบาร์คลีย์อยู่แล้ว อย่างเกมกับยูเว่เขาถูกส่งลงสนามช่วง 15 นาทีสุดท้ายสำหรับบาร์คลีย์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในเกมนั้น คือความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ 4 วันให้หลังเชลซีมีเกมลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันบาร์คลีย์เริ่มต้นบนม้านั่งสำรองเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือย้อนกลับไปจังหวะเจมส์วอร์ดเพลากัปตันนักบุญโดนใบแดงนาที 74 ช่วงเวลาดังกล่าวตัวเลขบนสกอร์บอร์ดทั้ง 2 ทีมเสมอกันอยู่1-1 แน่นอน 15 นาทีที่เหลือสิงห์บลูต้องการประตูสุดๆครับ ตัดภาพไปข้างสนาม โทมัสทูเคิลยังเหลือโควต้าเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคน หันไปมองบนม้านั่งหากเรียงตาม pattern ที่คุ้นเคย เขายังมีผู้เล่นแนวรุกอย่างคายฮาวเวสและคิมซีเยกเป็นไพ่เด็ดใบสุดท้าย เชื่อว่าณขณะนั้นเด็กสิงห์ส่วนใหญ่ล็อกเป้าไปที่ฮาวเวสช่วงเวลาคับขันแบบนี้คายมาแน่ หากแต่ช้าก่อนครับ ระหว่างที่เกมดำเนินเข้าสู่นาที 83 ทูเคิลเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการชี้นิ้วไปที่รอสบาร์คลีย์เขาเลือกเดิมพันครั้งนี้กับผู้เล่นสำรองลำดับสุดท้าย สำหรับบาร์คลีย์หนล่าสุดที่หมอนี่ได้โอกาสลงเล่นเกมลีกกับสิงห์บลูต้องย้อนไปไกลถึงเดือนกันยายนปีก่อนหรือยุคแลมพาร์ดนู่นเลย กล่าวคือเจ้าตัวไม่ได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกกับเชลซีมา1 ปีแล้ว กลับมาที่ทูเคิลไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนตัวแบบนั้น หากแต่นั่นไม่สำคัญละ เพราะเพียงนาทีเดียวที่เดอะบริดจ์สัมผัสแรกของบาร์คลีย์คือลูกจ่ายสุด perfect ให้เซซ่าอัปปลิโกยต้าหลุดไปตบเข้ากลางถึงติโมแวร์เนอร์ซัดประตูปลดล็อกขึ้นนำ 2-1 เดิมพันสำรองตัวเลือกสุดท้ายของทูเคิลได้ผลเกินคาด การเปลี่ยนตัวครั้งนี้นอกจากจะได้ประตูสำคัญแล้ว อีกมุมหนึ่งเมื่อให้ใจนักเตะผู้ถูกลืม บางทีทูเคิลอาจได้ใจบาร์คลีย์กลับมาด้วย ท้ายที่สุดวันนั้นเชลซีชนะทีมเยือนไป3-1 พร้อมทะยานขึ้นจ่าฝูง ท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่นช็อตลูกจ่ายของรอสอาจไม่ได้ถูกพูดถึงมากมายครับ อย่างไรก็ตามสำหรับบาร์คลีย์เมื่อโอกาสมาวางอยู่ตรงหน้า และเขาไม่ปล่อยให้หลุดมือ ใครจะรู้บางทีโมเมนต์ในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันอาจกลายเป็นจุดตัดครั้งสำคัญของนักเตะคนนี้กับเชลซีก็ได้